น้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่เล่น Toilet Tower Defense แล้วอยากได้ตัวละครเทพๆผมขอแนะนำเว็บนี้เลยเว็บ Bew PaKorn มีตัวละครเทพๆขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียงแค่คลิกไปที่ซื้อตัวละครก็จะมีตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ยทุกตัวราคาถูกให้ทุกคนสามารถเลือกซื้อกันได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมี ID ไก่เงินและไก่เพชรขายอีกด้วยนะครับราคาถูกซื้อง่ายซื้อไวปลอดภัย 100% ต้องเว็บ Bew PaKorn ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ Toilet Tower Defense กันอีกรอบนึงภายในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทดสอบเอาตัวที่เป็นระดับ Exclusive เนี่ยซึ่งในเกมเนี่ยมีตัวที่เป็น Exclusive ค่อนข้างหลายตัวนะครับเท่าที่ผมมีตอนนี้นะ หลายๆตัวบางตัวตัวนี้ก็เป็นตัวแจกฟรีใช่ไหมตอนสมัยที่เกมเปิดแรกๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว Exclusive ตัวผลิตเงินนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับก็แจกช่วงแรกๆเหมือนกันที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเติมทั้งนั้นเลยนะครับ โดยตัวละครที่ผมจะทดสอบเอาไปลองเล่นเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะก็คือแน่นอนนะครับเจ้า Speaker Repair Drone แล้วก็ต้องมีตัว damage นิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวท้ายเกมเราไม่ชนะนะครับเจ้าลูกตุ้มน้ำของเรานะครับแล้วก็ผมอีก2ตัว ระหว่าง Green Laser กับ Shield Cameraman อ่ะขอเป็น Shield แล้วกันนะครับเพราะว่าสามารถป้องกัน stun ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นอะไรดีอ่ะ อาจจะต้องเอานักวิทยาศาสตร์ไปนะเพราะว่าเป็นตัวผลิตเงินนะครับ Exclusive รู้สึกว่าจะมีตัวแค่นักวิทยาศาสตร์ตัวเดียวนะครับที่เป็นตัวผลิตเงินอีกตัวหนึ่งผมควรเอาเจ้า Green Laser ดีไหมเพราะว่าความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยคือสามารถ slow ฝั่งศัตรูได้ด้วยก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงพอสมควรคุณผู้ชม ตัว damage 2ตัวผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะเพราะว่าตัวนี้ตัวเดียว damage ของเขาเนี่ยอัพเต็มก็อยู่ที่ 40,000 แล้วนะเฮ้ยตอนนี้เพิ่มเป็น 50,000 แล้วเหรอเห็นไหมดูใน stat โดยเซตตัวละครผมก็จะเอาไปประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวด่านที่เราจะเล่นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะลองเล่นในด่าน Toilet HQ ดูคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นด่านที่เหมาะกับการเล่นในด่าน Nightmare ที่สุดแล้ว มาเข้ามาสู่ในด่าน Toilet HQ นะครับกดเลือกความยากระดับ Nightmare ไปเลยถ้าสมมติว่าเซตนี้ไม่ผ่านเราอาจจะต้องลองเป็นเซตใหม่ดูนะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวละครนิดนึงคุณผู้ชม เริ่มต้นมาเรามีเงินอยู่200เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเริ่มวางเจ้า Green Laser ก่อนเอาไว้บริเวณหน้าๆนิดนึงนะครับ ให้เขาช่วยจัดการในช่วงแรกไปก่อนแต่เจ้า Green Laser เนี่ยจะรับมือได้แค่ไม่กี่ wave นะคุณผู้ชมสู้เจ้า Frost DJ ไม่ได้เจ้าตัวนั้นเนี่ยรับมือได้ยันแบบ wave แบบ20 กว่าๆเลยนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้วางเจ้าตัวนักวิทยาศาสตร์ครบทั้ง4ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยว อัพเจ้า Green Laser สักขั้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเราจะมาอัพเจ้าตัวนักวิทยาศาสตร์ของเราให้เป็นเวลสูงๆนิดนึงคุณผู้ชมตอนช่วงท้ายเกมเราจะได้มีเงินมาอัพในส่วนของตัวละครต่างๆนะครับเนี่ยถ้าฝั่ง Toilet ออกมาเยอะๆเนี่ย Green Laser ของเรามักจะตีไม่ค่อยทันคุณผู้ชมอันนี้แหละคือข้อเสียของเขาเลย เราอาจจะต้องวางเขาเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวเพื่อช่วยกันโจมตีนิดนึงคุณผู้ชม Damage เขาพอที่จะสามารถจัดการได้อยู่คุณผู้ชมแต่ว่าเขาตีไม่ทันเท่านั้นเอง เฮ้ย Mutant ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องอัพ Green Laser ของเรานิดนึงเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราคงจะต้องเริ่มวางเจ้าตัวลูกตุ้มหนามแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ตัวอึดเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับนี่ลูกตุ้มหนามจอมพลังของเราทุบทีเดียว damage 6,000 โอเคเลยเพราะว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับเลเวลเป็นเลเวล3เกือบหมดแล้ว3ทุกตัวแล้วแล้วก็กำลังไล่เป็นเลเวล4นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาเงินมาทุ่มให้กับการอัพ damage นิดนึง นี่ลูกตุ้มหนามของเราเวล3วิ damage เป็นหมื่นแล้วอะแค่เลเวล3สุดยอดโอ้จะได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เข้ามากันเยอะมากเอ้ยวาง repair วาง repair โดน เกือบไปเกือบไปเห็นนะ อัปเกรดเลเซอร์นิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้มากันเยอะมาก สวยแล้วคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เริ่มมีตัวละครที่หลุดออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเคลียร์พวกตัวละครที่มันแบบจำนวนเยอะๆได้อะ เพราะว่าเราไม่มีตัวละครที่เป็นตี AOE เลยนะ เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าเราวาง shield เหรอ ต้นเกมเราอาจจะต้องวาง Shield Cameraman ก่อนหรือเปล่านะครับ อาจจะ work กว่าโอเคไม่น่ารอดนะเราต้องมาวางแผนใหม่คุณผู้ชมโอเคโอเคไปเดี๋ยวลองใหม่อีกสักตาหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมในเซตนี้นะ มา รอบนี้นะครับเราจะเริ่มจากการวางเจ้า Green Laser เหมือนเดิมเลย แต่ว่ารอบนี้นะครับจะเปลี่ยนจากการวางเจ้าลูกตุ้มหนามตอนช่วงต้นเกมใช่ไหมเปลี่ยนไปเป็นเจ้า Shield Cameraman แทนเพราะว่าตัวเนี้ยเขาอัพเต็มโจมตีเขาก็เร็วกว่าเจ้าตัวลูกตุ้มหนามอยู่แล้วนะครับแถมมีการสะท้อน damage ด้วย โอเคตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับเป็นเลเวล3หมดทุกตัวแล้วก็เข้าสู่ wave ที่10ผมอาจจะต้องมาเน้นอัพเจ้า Shield Cameraman ของเรานิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าผมเดาว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยเริ่มทยอยกันออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เราจะต้องเน้นอัพตัว damage ของเรานิดนึงตอนนี้บอสออกมา3ตัวน่าจะยังไหวอยู่นะครับ โอเคอาจจะต้องวาง shield เพิ่มในการที่ผมวางเขาไว้หน้าๆเนี่ยเขาจะสามารถรับ damage ในส่วนของการโดน stun ได้ก่อนเลยคุณผู้ชมทำให้ตัวละครอื่นๆของเราเนี่ยไม่โดน stun นะ อุ้ยหลุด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 ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวยแล้ว <laughs> ตัวนี้หลุดไปตัวหนึ่งหรือจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าแพ้มั้ง เดี๋ยวนะ อัพลูกตุ้มหนามของเรานะครับ น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้แต่ละตัวเริ่มเลือดเข้าหลักหมื่นทุกทีแล้วนะคุณผู้ชมเจ้า Mutant เนี่ยเลือดเกือบแสนเลยอ่ะ 90,000 กว่านะครับ เดี๋ยวนะผมต้องวาง location ที่มันดีๆกว่านี้นิดนึง ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมได้เริ่มวางเจ้า Repair Drone แล้วนะคุณผู้ชมเริ่มมีตัวที่สามารถทำ stun ให้กับตัวหลังๆของเราแล้วเพราะฉะนั้นการวางเจ้า Repair Drone ถือว่าเริ่มที่จะมีประโยชน์แล้วคุณผู้ชมตัว stun เริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ แน่นอนในด่าน Nightmare ตัวละครที่ทำ stun เราเนี่ยมันเยอะมากๆเจ้า shield อาจจะกันได้ไม่หมดนะ เราเลยอาจจะต้องใช้เจ้า Repair Drone แล้ว โอ้แล้วก็ตัวอึดเริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับบอสเลือดเนี่ยเกือบ 200,000 แล้วนะคุณผู้ชม ลูกตุ้มหนามของเราจะจัดการได้ไหมเนี่ย2ตัวตัวเดียวโอเค damage เขาตอนนี้ถูกปรับเป็น 50,000 แล้วอ่ะก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปนะครับ damage เขายังอยู่ที่ 40,000 อยู่เลยตอนนี้ถูกอัพมาเป็น 50,000 แล้วนะครับ ยังพอถูไถไปได้คุณผู้ชมใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เริ่มจะไหวบ้างไม่ไหวบ้าง <laughs> ไม่รู้จะสามารถชนะได้หรือเปล่าเนี่ย ผมอาจจะต้องวางอัพเจ้า Green Laser นิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสได้อัพเลย เพราะว่าต้องมัวเอาเงินมาอัพในส่วนของเจ้าลูกตุ้มนะครับ เพราะว่า damage เขาเนี่ยมันสำคัญมากๆคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้เริ่มมาอัพเจ้านักวิทยาศาสตร์ให้เป็นเวลตันด้วยอ่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวต้องแบ่งเงินมาอัพนักวิทยาศาสตร์นิดนึงคุณผู้ชมอัพได้ทีละตัวนะครับ ไปเรื่อยๆดีกว่าเราไม่ได้อัพเขาเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ตอนช่วงท้ายเกมเนี่ยเราไม่มีเงิน พอไม่ได้ใช้ซานต้าปุ๊บเงินไม่พอทันทีเลยอ่ะ <laughs> ติดกับการใช้ซานต้าทีวีแมนนะครับที่ว่าเพราะว่าเขาสามารถผลิตเงินได้เยอะใช่ไหมแต่พอมาใช้ตัวละครตัวผลิตเงินตัวแรกของเกมเนี่ยรู้สึกว่ามันได้เงินช้ามากๆอุ้ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่คุณผู้ชมยังจัดการได้อยู่นะครับเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วอัพตัวผลิตเงินนิดนึงนะครับตอนนี้เป็นเลเวล5ครบทุกตัวแล้วนะผมจะทิ้งเอาไว้ก่อนยาวๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินมาเน้นอัพพวกตัว damage ของเราก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเขาวนออกมาอีกรอบนึงเขาก็ยังอยู่ในรัศมีของวงเจ้าลูกตุ้มอยู่นะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังไม่หลุดยังไม่หลุดอ้าว เฮ้ย แพ้เฉยเลยตัวอะไรหลุดเข้าไปอ่ะ อ้าว <laughs> เอ้ยหลุดเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยลองใหม่อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมตอนนี้ผมตัดมาตอนช่วงเดิมของรอบที่แล้วเลยนะครับซึ่งก็คือ wave 30 กว่าๆตอนนี้ผมได้ลองเปลี่ยนแผนดูคุณผู้ชมเอาเจ้า Shield Cameraman เนี่ยวางไว้ทั้งหมดทั้ง4ตัวเลยด้านหน้านะครับแล้วก็วางเจ้า Green Laser แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าเขาเนี่ย damage ไม่ได้เยอะมากนะครับทำหน้าที่แค่ในการ slow ศัตรูเท่านั้นเองนะครับผมเลยวางแค่ตัวเดียวเราจะได้ไม่เปลืองสล็อตในการไปวางตัวละครตัวอื่นด้วยแล้วก็ผมได้วางเจ้าลูกตุ้มน้ำของเราเนี่ยทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับแล้วก็ทุกตัวอัพเต็มหมดแล้ว damage ก็เลยค่อนข้างแรงนิดนึงคุณผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมากพอสำหรับตัวละครพวกบอสในท้ายๆเกมหรือเปล่านะครับตอนนี้ที่เรามีก็คือตัวละ 50,000 แล้วนะคุณผู้ชม damage เนี่ย ถ้าไม่พอยังไงผมอาจจะต้องขายเจ้านักวิทยาศาสตร์นิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าเอาสล็อตมาวางในส่วนของเจ้าตัวลูกตุ้มหนามเพิ่มนะครับไม่งั้นเดี๋ยว damage เราไม่พอแน่ๆเลยตอนช่วง wave ที่40 กว่าๆเนี่ยบอสพวกบอสเนี่ยมันเลือดระดับแบบหลักล้านแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแล้วแต่ละตัวเนี่ยเขาตีค่อนข้างช้าคุณผู้ชม cooldown เขาเนี่ยอยู่ตั้ง2วินาทีเนี่ย โอเคตอนนี้ทุกตัวอัพเต็มเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่เจ้าโดรีแพร์ตัวเดียวที่ยังอัพไม่เต็มอ่ะเต็มละตอนนี้ <laughs> แล้วก็ที่เหลือตอนนี้สล็อตของเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่าเราจะไหวไปจนถึงจบเกมหรือเปล่านะครับ กับ damage ของเจ้า ลูกตุ้มน้ำของเรา โอ้โห ออกกันมาเป็นขโยงเลย ดูแต่ว่าเขาตีทีนึงเนี่ยเลือดก็หายไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตีทีนึง damage ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ว่าข้อเสียก็คือตีช้า หูทำมาเยอะขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า อาจจะต้องขายเจ้านักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า โอ้โหไหวไหมเนี่ย โหเยอะมากอะ <laughs> ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวนะ กลัวจะไม่ไหวมากเลยคุณผู้ชม มันมากันเยอะมาก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังพอไหวอยู่ยังพอยื้อได้นะครับ เฮ้ยพอได้พอได้พอได้ เริ่มมีตัวหลุดแล้วนะครับเราอาจจะต้องขายหมอแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไม่ผ่านแน่เดี๋ยวนะ ผมจะต้องขายหมอมาวางเจ้าตัวลูกตุ้มหนามเพิ่มแล้วนะครับ โหยหลุดกันมาเพียบเลย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะผมขายหมอก่อน เอามาวางช่วยนิดนึงคุณผู้ชม อ่ะ โอ้ตายตายอย่างนี้ เพราะว่าข้อเสียหลักๆเลยคือในเซตของตัว Exclusive เนี่ยมันไม่มีตัวที่ตี AOE คุณผู้ชม ที่ตีเป็นวงกว้างนะครับตีได้ทีละหลายๆตัว มีแต่ตัวที่ตีโจมตีเดี่ยวทั้งนั้นเลย โอ้โหเดี๋ยวนะ วางตรงนี้สักตัวหนึ่งเผื่อยังไหวอยู่คุณผู้ชมลองยื้อดูก่อนนะครับ เล่นมาจนถึงเวฟ40กว่าๆแล้วเนี่ย ไหวไหมไหวไหม <laughs> วางกีเลเซอร์ได้ปะไม่ได้อีกตัวเต็ม เดี๋ยว ได้ไหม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 เอ้ยยังได้อยู่ยังกันได้อยู่ บอสกันได้หรือเปล่า บอสยังกันได้ไหม นิดเดียว ยังได้อยู่นะครับ <laughs> โอ้โห โอ้โหดูคุณผู้ชมดู ของฝั่ง Toilet ที่ออกมาดิ คือ <laughs> พอไม่มีตีตัว AOE นะครับทำให้เขามันออกมาเยอะมากๆเลยตัวละครของเราคือตีไม่ทัน damage เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอน่าจะถึงนะครับแต่ว่า เขาตีไม่ทันเท่านั้นเอง โอ้เรียบร้อย <laughs> มาสูงสุดได้แค่ wave 47 เองโอ้โหน่าเสียดายมากๆใช้เวลาไป15 นาทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเอาตัว Exclusive ทั้ง 5 ตัวไปลองเล่นในด่าน Nightmare คุณผู้ชมเรามาถึงจน wave ที่ 47 แล้วนะครับอีกไม่กี่ wave เนี่ยเราก็จะชนะแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยเราไม่มีตัวละครที่เป็นตัวทำ damage เป็น AOE เลยคุณผู้ชมทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันตีไม่ทันนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง damage พอหรือเปล่าผมคิดว่าพอนะเพราะว่าเจ้าลูกตุ้มหนามเนี่ย damage เขาค่อนข้างเยอะนะครับแต่แค่เขาตีไม่ทันเท่านั้นเองเพราะ cooldown เข้า2วินาที รอบหน้าผมอาจจะต้องเอาเจ้า Scientist ไปแทนหรือเปล่านะครับ เจ้า Scientist เนี่ยตอนอัพเต็มเนี่ยเขาจะความสามารถในการตีเป็นยิงเป็นลูกระเบิดออกมา ก็พอที่จะทำ damage เป็นวงกว้างได้อยู่คุณผู้ชม รอบหน้าเราอาจจะต้องลองเอาเจ้าตัวละครนี้ไปแทนตัวละครใดสักตัวหนึ่งที่เราใช้ตอนนี้นะครับ อาจจะชนะคุณผู้ชม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ